สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะไปรู้จักกับหนึ่งในตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของ The End และตัวละครที่ผมจะพาทุกคนไปรู้จักในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Ceris เรียกได้ว่าในตอนที่เธอมีชีวิตอยู่นะครับเธอนะครับเป็นผู้นำสูงสุดของโลก The End กันเลยทีเดียว และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับ Ceris กันเลย Let's go. Ceris เป็นผู้นำและผู้ก่อตั้งของกลุ่ม Ender Watcher เธอนะครับปรากฏตัวครั้งแรกในตอน Cold as Ice เช่นเดียวกับตัวละครหลักหลาย ๆ ตัวครับ โดยวีรกรรมที่ทำให้เธอเป็นผู้นำสูงสุดของโลก The End ได้นั้นนะครับนั่นก็คือเธอก่อสงคราม แต่สงครามที่เธอก่อนะครับเรียกได้ว่าเป็นผลดีกับ The End ด้วยซ้ำเพราะไอ้เจ้าสงครามนะครับมันได้ช่วยทำให้ The End กลายเป็นหนึ่งเดียว โดยอาณาจักรที่เป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่นะครับนั่นก็คืออาณาจักรของแลนแต่สุดท้ายเธอก็ปราบแลนได้อยู่ดีครับซึ่งหลังจากจบสงคราม เธอก็ได้แต่งตั้งให้ดากอนสไปกลายเป็นเมืองหลวง และหลังจากที่เธอได้กลายเป็นผู้นำสูงสุดของโลก The End ได้นั้น เธอได้เข้ามาแทรกแซงในโลก Overworld เธอได้เริ่มโจมตีเมืองแรกใน Overworld นั่นก็คือเมืองที่มีชื่อว่า Frostborn สาเหตุที่เธอโจมตีเมือง Frostborn นะครับนั่นก็คือไอเมือง Frostborn เนี่ยมันใช้พลังของ Necromancy ก็คือเหมือนใช้ผีดิบเป็นเครื่องมือครับ การโจมตีของเธอนะครับมุ่งเน้นไปที่จุดที่สำคัญที่สุดของเมือง Frostborn นั่นก็คือสำนักงานใหญ่ แต่สุดท้าย Ceris ก็ได้หยุดการโจมตีครับ สาเหตุที่เธอหยุดโจมตีนะครับนั่นก็คือเลนพระเอกของเราเนี่ยได้ฝึกมังกรจนสำเร็จไอเมือง Frostborn เนี่ยก็คือมันมีพระเอกอยู่ด้วยครับเหมือนกับว่า Ceris นับถือมังกรเป็นหนึ่งในพันธมิตรของเธอ เธอหยุดโจมตี Frostborn ไม่พอนะครับ เธอยังช่วย Frostborn ในการพยายามยึด Glacier Frost คืนมาด้วย เรียกได้ว่าจุดเปลี่ยนนี้นะครับเกิดขึ้นโดยพระเอกเลย และ Ceris นะครับเธอยังเคยมาช่วยเหลือ Frostborn ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับฮีโร่บายอีกด้วยครับวีรกรรมครั้งนี้นะฮะก็คือเธอสามารถตัดหัว Undead Lord ได้สำเร็จ และหลายเดือนต่อมาหลังจากที่เธอสามารถตัดหัว Undead Lord ได้สำเร็จ สงครามระหว่าง Nether Horde และก็กลุ่ม Ender Watcher ก็ได้เกิดขึ้น แม้ว่าเธอจะต่อสู้ในสงครามครั้งนี้อย่างกล้าหาญ สุดท้ายเธอก็พบจุดจบของเธอโดยปราศจากความกลัว ซึ่งเธอถูกสังหารโดยนาอูสนะครับ โอเค ในด้านความเป็นมานะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกัน เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องอื่นกันต่อครับ พูดอะไรต่อดี ในส่วนของออกแบบตัวละครแล้วกันครับ รูปร่างของ Ceris นะครับ Ceris มีผมสีม่วงอมชมพูยาวที่ยื่นออกมาจากเสื้อฮู้ดสีดำของเธอ เธอสวมกางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าบูทสีดำ เรียกได้ว่าเครื่องแต่งกายของ Ceris นะครับเป็นธีมดำทั้งตัวเลย ในส่วนของความสูงของเธอนะครับ เธอนะครับสูงกว่าเลนแต่เตี้ยกว่านาอูส ผมไม่แน่ใจว่าที่สูงกว่าเลนเนี่ยเพราะว่าเธอสวมรองเท้าบูทหรือเปล่า และนอกจากนี้นะครับเธอยังสวมหน้ากากอีกด้วย แต่ว่าหน้ากากของเธอนะครับถูกเผาไปในตอน Ender Wish ถูกเผาไปโดยการโจมตีของอินเฟอร์เนียสครับ มาในส่วนของบุคลิกภาพกันบ้างครับ ตลอดทั้งซีรีส์นะครับ Ceris แสดงให้เห็นว่าเธอเป็นนักเจรจาที่ยอดเยี่ยม มีทั้งความใจเย็นและก็มีสติ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเธอนะครับอยู่มานานทำให้เธอรู้ว่าต้องตัดสินใจอะไรบ้าง เรียกได้ว่าประสบการณ์การใช้ชีวิตของเธอนะครับมีมากกว่า 500 ปีเลยทีเดียว และแลนเคยกล่าวไว้ด้วยนะครับว่า Ceris เป็นคนที่คาดเดาได้ง่ายมาก แสดงให้เห็นว่าคนที่มีประวัติศาสตร์ร่วมกับเธอนั้นสามารถวิเคราะห์แผนการของ Ceris ได้อย่างง่ายดาย ผมว่าการที่แลนได้พูดอย่างนี้นะครับแสดงให้เห็นว่า Ceris นั้นค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์และไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมเท่าไหร่เลยสามารถทำให้คาดเดาได้ง่ายมากครับนิสัยของเธอนี่ดูเป็นนางเอกมากเลยนะในส่วนของทักษะ Ceris ก็มีพลังมหาศาลด้านกายภาพ และเธอก็ยังมีอาวุธคู่ใจนะครับนั่นก็คือดาบใหญ่เอนเดอร์ในตอนที่เธอถือดาบนะครับเธอสามารถทำลาย obsidian และสามารถแยกชิ้นส่วนศัตรูได้ภายในไม่กี่วิและในฐานะ Enderkin เธอสามารถ teleport ได้ครับ และในการต่อสู้ที่ปราศจากอาวุธ Ceris ถือได้ว่าเป็นนักสู้ที่เก่งกาจที่สุดในอาณาจักรนี้ได้อย่างง่ายดาย การต่อสู้ที่ปราศจากอาวุธนี้ที่ผมหมายถึงนะครับนั่นก็คือมือเปล่า ในด้านของเวทมนต์นะครับ Ceris รู้จักเวทมนต์พื้นฐานหลายรูปแบบ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่มาทำความรู้จักกันหนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของ The End แล้วก็เหมือนเดิมครับที่ผมพูดในทุกคลิปเลย ข้อมูลนี้นะครับผมเอามาจากนิยายของคุณ Rainimator สามารถ search ใน Google ได้เลยครับอ่านฟรีสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไม่มีอะไรละครับบ๊ายบาย